สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนานาวันนี้ก็ มาเปิดไม้ใหม่นะครับ มาสาริสาฟาร์มนะครับครั้งแรกนะปลาซิงด้วยนะครับ คนตอนนี้ผมว่าต้องมีสี่สิบอะนะปลาร้อยตัวนะปลาร้อยกว่าตัวนะต้องมีสี่สิบคนนะตอนเนี้ย เดี๋ยว ยังไงดูผลงานนะครับวันนี้ลืมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยทั้งกระดี่ทั้งครีมทั้งอะไรทุกอย่างเลยอยู่ในกระเป๋าไม่ได้เอามานะครับ
มีแต่มีแต่คันน้ำเช้ามา
มีแต่คันน้ำเช้ามานะปลายางก็ยังไม่เกี่ยวเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานว่า ครั้งแรกกับสาริสาฟาร์มจะเป็นยังไงนะครับ
แบตก็มีก้อนเดียวมั้งด้วยมั้งครับเนี่ย
<laughs> แบบก็มีก้อนเดียวนี่แหละครับน่าจะได้สั้นๆแหละวันเนี้ยโอเคนะครับ ตามผลงานดูครับ เว้ยลูกเอาเรื่องเว้ย
ว่าแล้วอยู่ไม่อยู่ปลา
ลึกเอาเรื่องเว้ยลึกเอาเรื่องเว้ย อยู่ข้างกันนั่นหมดเลยอะ
เหมือนเดิม
มาตรฐานโอ้กะจะว่า กินก่อนลูกพี่ว่างั้น
ไม่น่าโม้เลยกู
ป้ามีใจ
เลิก พี อี ซะมั้งกูเนี่ย
โอ้นะ วัดอย่างนี้ต้องใส่แว่นหน่อยแล้วนะ ส่งหน่อยดิปลาไซส์นี้
เออมีทั้งก็ ปลาใหญ่ด้วย จ่ายหกร้อยไปนั่งเก็บตก เพิ่มอีกร้อยนึงไปนั่งเก็บตกฝั่งนู้น
ตะมุตะมิ
มาตรฐานโดนก่อนลูกพี่แต่ไม่ได้ตัว
โดนแน่วันนี้จันกง ยืมครีมหน่อยนะนะ
ครับครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาตะตัวกู โอ้สายไข่วะเนี่ย
ใส่เก้าใครกัน
กินเฉยเลยเขาบอกกินเฉยเลยเหมือนตกง่ายนะ
ผมไม่กิน
ตบ
ไม่อยู่ ได้โควต้าไปแล้ว
อ้าวโดนอีกแล้ว ว้าว มันขึ้นเอาขึ้น
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขนาดส่งแล้วนะ ขนาดส่งแล้วนะ กัดเหยื่อช้ามากนะ กัดเหยื่อช้ามากเลย กัดเหยื่อช้ามากเลยอาจารย์ ตามสูตรเลย ยกเดิน
ไปนั่งก่อน
โอ้ยมีสลายด้วยนี่ว่า
เสมอกันค่อยมาตีใหม่ โอ้ยจะไปช้าเขา
กว่าจะเดินไปก็ไม่ทันแล้ว
คุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยเขาไปแล้ว เขาตกไอ้ทั้งสองบอเลยหรือเปล่าผมไม่รู้
ได้โควต้าแล้ว
ข้างเลย ข้างอ่ะ
ปลาหมดแล้วทางนี้ ในร่องมันหายไปไหนหมด
โอ้ยโดนสามทางนิดเดียวนั่นว่าแล้ว โดนสามทางนิดเดียวเอง อืมโดนอู้กัด โดนสามทางนิดเดียวเอง สองตัวแล้วหลุดเนี่ย ทำปลาเขาเจ็บปากหมด เบ็ด
ปลายิ่งน้อยอยู่ด้วย
เบ็ดตัวเล็ก ของไม่พร้อมด้วยวันนี้
ไม่เตรียมก็ไม่เดิน
โอ้โหขาดทางนู้น
ขาไปเลย
โอ้ยอันนี้กระชากวิ่งเลย ตัวนี้กระชากวิ่งเลย อืม สายนี่โอ้โหสายนี่เกะกะชิบหายเลย โหโดนไปสามสี่ตัวเพิ่งจะอยู่ กัดสามทางนิดเดียวไม่อมอ่ะ ไม่มีตัวเลยข้างๆ
อืม จริงของผมก็ใช้โควต้าไปแล้วด้วย
ขึ้นดีนะถือว่าขึ้นดีนะ เข้าคอ นี่แหละปัญหาละทีนี้
นะบอกแล้วอุปกรณ์ไม่ครบมันจะรวย
เฮ้ยเราเดินหนีปลามาทำไมวะเนี่ย ตะมุตะมิจริงๆเลยโอ้โห ห้าขีดนะมึงเนี่ย อารมณ์ปลาบ่อสลายเลยอะ
พม่าชอบพม่าชอบ อารมณ์นี้พม่าชอบ
สองตัวร้อยสามตัวร้อยอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยรุ่นนี้ต้องสองตัวละยี่
เออ
ไปได้ค่ะครับนี่
อาคันแรงนะ บอกแล้วเราฟังเสียงเลยเลย